ยิ้มหวานกันเร็ว ภาคินครับ ภาคิน เอ๊ะ ยิ้มให้ใคร ยิ้มให้พี่เนย ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานเอามาดูดนิ้วอีกแหละ แม่ให้ยิ้มหวานให้หน่อย ดูดนิ้วทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ ภาคิน ภาคิน ตึ้ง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 อะตึ้งตึ้งนี่หูใครครับ พี่เนย อะตึ๊ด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 จะเอาหางพี่เนยเหรอ พี่เนยไปแล้ว พี่เนยไปแล้วครับ ภาคิน มองพี่เนยตาไม่กระพริบเลยหึ หึ หึ หูใครครับหูใครครับจิ๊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 อะจิ๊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 อะจิ๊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  ภาคิน อิ มองพี่เนยใหญ่เลยพี่เนยก็เดินไปเดินมาพี่เนยมานี่มานมเนย นมเนยมานี่มามาใกล้ๆน้อง มา อืม อืม อ้าวก็ไปอีก มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไปเห็นไหม ภาคิน ภาคิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิ้มหวานกันเลยภาคิน ภาคินยิ้มหวานก่อนแล้วดูดนิ้วอย่างเดียวเลยเราอะ เนยเข้าห้องน้ำอะ เนย กี่นิ้วเนี่ยไหนแม่นับสิสองนิ้ว เจ้าพี่เนยเหรอ เช็ดน้ำลายหน่อยครับ เช็ดน้ำลายหน่อย อ่า อืม เออ